สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel อีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากรกฎ ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like Share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ ไลน์ Better English นะคะ แล้วก็สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสียงดึงดูดเข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ ดี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ดับเบิลยู นั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะคะสถานการณ์โดยรวมภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎในช่วงครึ่งแรกของเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเอ่อ energy อยู่ที่สี่เหรียญนั่นเองนะคะสี่เหรียญในเรื่องราวของความรักนะ รู้สึกว่าอืมมันเป็นเรื่องของระวังในเรื่องของความหึงหวงนะคะ ในเรื่องของอ่าการที่จะมีคนที่ทำอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องราวของความรักนะคะเอ่ออาจจะมีบุคคลอื่นนะคะที่แทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะคะ เป็นความความรักที่มันมีลักษณะเป็นความลับนะคะ แล้วก็มันทำให้มีความเจ็บปวดนะ มีคนในที่นี้นะคะ มีความเจ็บปวดมากนะคะ เหมือนกับสิบดาบนั่นเอง จริงๆแล้วเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ ถ้ามีความรักซ้อนเข้ามาหรืออะไรเงี้ย ก็มักจะสร้างความเจ็บปวดให้เสมอนะคะ เอ่อทุกคนต่างก็บาดเจ็บกันไปนะคะ โดยเฉพาะคนที่ถูกกระทำก็จะโดนมากหน่อยนะ มีความรู้สึกเหมือนกับโดน เอ่อ แทงข้างหลังนะคะ หรือว่ามันเป็นแบบเหมือนถูกทรยศนะคะ หักหลังอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ความรู้สึกนะคะ โดยภาพรวม ทีนี้มัน มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างจะอ้างว้างพอสมควรอยู่แล้ว <coughs> นะคะ ห้าเหรียญเป็นความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวนะคะ แล้วเหมือนบางทีเรามีความรู้สึกว่าอันนี้เป็น energy ของ อ่า กรกฎเองนะคะ ที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเรารู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน โดดเดี่ยว แล้วก็เหมือนอยู่ตามลำพังนะ บางที เอ่อ เราก็อาจจะคิดไป คิดมากไปด้วยนะคะ หลายๆอย่างผสมผสานกัน เรามีความรู้สึกว่าเรามีเขาก็เหมือนไม่มีนะคะ มันน่าจะโดดเดี่ยวอ้างว้างมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ เอิ่ม แต่เราก็คงจะไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรมากนะคะ เหมือนกับแบบว่าโอเคเราก็ต้องแบบทนต่อไปนะคะ ใน ในอดีตนะ ทีนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันก็เลยพาเหตุการณ์ที่มันก็ได้มีการ เอ่อพังลงไปเหมือนกันนะคะ The Tower อาจจะมีเหตุการณ์ เอ่อ ไม่คาดคิดกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเกิดขึ้นบูม อาจจะลักษณะที่มีการถกเถียงกันทะเลาะกันนะคะ แล้วก็มีการเงียบหายกันไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะยุติความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ก็เป็นลักษณะที่ มานั่งอยู่กับตัวเองอะนะคะ ถือว่าได้เยียวยาตัวเองในจุดหนึ่งแล้วนะคะ ได้เยียวยาตัวเองประมาณว่า โอเค เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ เราก็ต้อง มีอย่างอื่นที่ต้องทำนะคะ มีเรื่องอื่นที่ต้องโฟกัส เรื่องไหนจะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ที่จะต้องเอ่อดูแลด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้า เออเราไม่อยากจะเป็นผู้ตามนะคะ ไม่อยากจะไปวิ่งไล่ตามใครละ เราขอมาอยู่ใน ฐานะคนที่จะเห็นคุณค่าของตัวเองดีกว่านะคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น มีการสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นชาวกรกฎเองนี่แหละนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะ อย่างไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน <laughs> ตอนจบก็จบไปอย่างไม่ทันตั้งตัว จะนึกจะติดต่อมาก็ติดต่อมาอะไรประมาณนี้นะคะ มีการอยากจะพูดคุย อยากจะเจรจานะคะ อยากที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ให้มันมีความมั่นคง มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ The Judgment ใบสรุปนะ ก็เหมือนกับว่าการขอโอกาส การ รื้อฟื้นความทรงจำนะคะ การปลุก การฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าอาจจะมีการขอโอกาสและให้โอกาสกันนะคะ ในในช่วง ในช่วงเดือนนี้นะ ถึงแม้ว่าโอเค บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับความจริงบางอย่างนะคะ ความจริงบางอย่างที่ที่คุณได้รับรู้มาแล้วมันก็ทำให้เป็นสิบดาบตรงนี้นะคะ มันก็น่าจะเกี่ยวข้องกันด้วยว่า เขาอาจจะมาขอโอกาสในเรื่องนี้ <coughs> นะคะ โอเค นี่ก็คือภาพนะคะ เหตุการณ์นะ สถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์โดยรวมของชาวกรกฎ ทีนี้เราไปดู ตัวตนความรู้สึกนึกคิดนะคะ ของชาวกรกฎเองในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ตัวตนความรู้สึกนึกคิดนะคะ เขาบอกว่า มีไพ่ The Empress เข้ามานะคะ ตัวตนของคุณเลยนะคะ เป็นผู้ที่เห็นคุณค่ารู้คุณค่าในตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราต้องการอะไรที่มัน สมบูรณ์แบบหรือประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตนะ หลายคนอาจจะ มี ความ สะดวกสบายมากขึ้นในชีวิตนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะ เรามีฐานะคนที่ รู้คุณค่าในตัวเอง มีเสน่ห์ด้วยในช่วงนี้ นะคะ Two of Cups แต่ในหัวใจคุณก็ยังมีความรักอยู่นะ Queen of Pentacles นะคะ Four of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups ในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงของการที่คุณอาจจะ อยู่ในภาวะที่ คงจะไม่ไปวิ่งไล่ตามใครแล้วล่ะนะตอนนี้นะคะ ขอเอ่ออยู่ในพื้นที่ของตัวเองดีกว่านะคะ ถึงแม้จะมีความรักอยู่ในหัวใจอย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่ลืมนะ แต่มันไอ้ความหวาดระแวงในหัวใจเนี่ยมันมันก็เกาะกินอะนะคะ ถึงจะมีความรักแต่มันก็มีความความหวงความความหึงนะคะ แต่มันก็ยังยังอยากถ้าถามว่าโอเคลึกๆแล้วอยากเก็บความรักนี้ไว้ไหมก็อยากที่จะเก็บหรืออยากจะมีความรักนี้ไว้อยู่นะคะ แต่ว่ามันคือมันยังไม่ไม่อยากที่จะกลับไปในสถานะที่แบบต้องจำยอมหรืออะไรนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเอ่อเราจะต้องเป็นเป็นฝ่ายตามใครนะคะ เราเราไม่อยากที่จะกลับไปในสถานะนั้น ต่อไปนะคะ ลองไปดูว่าแล้วเขาคนนั้นคิดยังไงบ้างนะคะ ความความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นที่เกี่ยวข้องกับความรักสถานการณ์ในครั้งนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ um, Temperance เก้าถ้วย Six of Wands Justice และ King of Pentacles โอเค คุณมี Queen of Pentacles นะคะ เขาก็มี King of Pentacles แสดงว่ามีความเป็นคู่กันอยู่นะ สองคนนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาพยายาม balance ตัวเองนะคะ พยายามที่จะเรียกว่ายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ในตอนนี้นะคะ พยายามที่จะปรับนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อให้แบบว่าทุกอย่างเนี่ยมันเข้าที่เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะคะ เขามีความรู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่ว่ามันมันก็มันเป็นช่วงที่ชั่งใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปัญหาในความรักอะมันก็ละเอียดนะคะ มันก็ซับซ้อน มันไม่ใช่ว่ามันเป็นความผิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายเดียวหรอกนะคะ มันบางทีเรื่องของความรักมันซับซ้อนเกินกว่าที่จะบอกว่าใครถูกใครผิดอะ <coughs> นะคะ ตอนนี้เขาก็เลยแบบว่า โอเค เหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นช่วงของการพินิจพิจารณาเนาะว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เขาก็อยากที่จะมีการเรียกว่าพัฒนาให้มันดีขึ้นน่ะนะคะ อยากที่จะเข้าไปทักทายนะคะ อยากจะบอกสิ่งดีๆนะคะ ส่งข่าวคราวให้รู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยไม่แปลกใจว่าเนี่ยมีภาพของเรื่องของแปดไม้เข้ามานะคะ ก็อาจจะมีการสื่อสารทักทายเข้ามาได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์ในช่วงโมเมนต์ที่สำคัญสำคัญของชาวกรกฎในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์ เนี่ยมีคนน้อยใจนะ น้อยอกน้อยใจกับการที่มันเราไปพบไปเจอกับ การที่มี อาจจะเป็นเขาไปให้ความสำคัญกับคนอื่นนะ นะคะ มีคนที่ยืนน้อยใจอยู่นะ เพราะว่ามันเนี่ยมีคนที่อาจจะไปให้ความสำคัญนะคะ หรือว่ามี มีมีบุคคลอื่นอะไรเงี้ยมันเป็น มากกว่าคนสองคนนะคะ ก็เลยมานั่งแบบว่าคิดทบทวนนะคะ คิดทบทวน แต่ว่ามันก็มีโมเมนต์ของการที่อาจจะได้พูดคุยนะคะอาจจะได้พบปะพูดคุยหรือว่ามีการที่จะ เอ่อ เริ่มต้นเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ยังเห็นภาพว่าเอ่อ ก็มี ลักษณะของความมีอีโก้อยู่เหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้ ลงไปอย่างเต็มตัวนะคะ อาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันแบบ ชัดเจนหรือว่าแบบ return หรืออะไรแบบเต็มตัวขนาดนั้น เพราะว่ายังมีความรู้สึกว่าเออเราอาจจะ ต้องรอเวลาในการตัดสินใจหรือรอดูนะคะ หรือว่าใจมันยังไม่ ไม่เปิดเต็มร้อยนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ไพ่จะมาแนะนำอะไรคะสำหรับ Romance Angel นะเขาจะแนะนำอะไรสามใบนะคะ Heart to Heart Conversation ลองพูดคุยกันอย่างเปิดอกหรือว่า จับเข่าคุยกันได้ไหมนะคะ ลองพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่าคนคนนี้ยังไงก็คงจะหนีไม่พ้นนะนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า you've already met the romantic partner you seek นะคะ ก็คือแบบ เขาก็คือคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ลองนะคะ ลองเปิดใจที่จะคุยกัน แต่อย่างไรก็ตามอะนะ ไอเรื่องราวถ้าหากว่ามันยังไม่มีเหตุการณ์ที่แบบว่า เอ่อ พังลงไปหรือยุติลงไปอะไรตรงนี้เราก็อาจจะต้องให้ความใส่ใจ เพราะว่ามันเหมือนมี red flag อยู่เนาะ สัญญาณเตือนนะคะ สัญญาณเตือน หรืออาจจะพูดคุยกันเพื่อที่จะมา หาวิธีนะคะ ที่ลงตัวที่สุดที่จะไม่ให้ไอสัญญาณเตือนเหล่านี้นะคะ ความที่อาจจะพาความรักไปสู่ ความไม่ราบรื่นเนี่ยนะคะ ให้มันยุติลงสักทีอะไรแบบนี้ บทสรุปปิดท้ายสำหรับชาวกรกฎนะคะ เกี่ยวกับ ความรักในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย บทสรุปปิดท้ายสำหรับความรักในช่วงนี้ นะคะ unstable relationship นะคะ มันยังเปราะบางอยู่นะ หรือว่ามันจะเป็นควันหลงที่มีมานะคะเหตุการณ์พังก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ The Tower นะคะ คือตอนนี้เนี่ย คิดว่าจะ ถ้าจะทำตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้อาจจะต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังแล้วก็รอบคอบนิดนึง นะคะ เพราะว่า เหมือนกับแบบอยากให้ประคับประคองนะคะ ถ้ามันยังสามารถประคองได้ก็ประคองไปก่อน เพราะว่ามันยังเปราะบางอยู่ อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจอะไรแบบฉับพลันกระทันหันอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวกรกฎนะ โอเค อันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับ Nillaya Charming Secret Attraction Lotion น้ำหอมนะคะ เพิ่มเสน่ห์ดึงดูด แล้วก็เสริมเรื่องความรัก นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้สำหรับ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามคุณสามารถได้ สั่งได้ในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครึ่งหนึ่งนะ เอาล่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ แล้วขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ดูแล take care สุขภาพ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ